สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูวิธีการทำกระถางแปดเหลี่ยมง่ายๆนะคะทำจากปูนปลาสเตอร์นะคะ นี่นะคะ จะมีน้ำหนักเบาแล้วก็ผิวเนียนละเอียดมากเลยนะคะ แล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีปูนปลาสเตอร์ตาพระอาทิตย์นะคะ เป็นห่อสีแดงแบบนี้แล้วก็ แม่พิมพ์นะคะ แม่พิมพ์กระถางที่เราต้องการนะคะ ประมาณนี้แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แก้วตวงแล้วก็ถังผสมปูนนะคะ เนี่ยค่ะ อันดับแรกเราก็จะใส่ปูนปลาสเตอร์ก่อนนะคะ ก็จะใส่2แก้วครึ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้แก้วแรกนะคะ นี่นะคะ ต่อไปแก้วที่2นะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น2แก้วกับอีกครึ่งแก้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำนะคะ โดยใส่น้ำ2แก้วนะคะ อันนี้แก้วที่1นะคะ แก้วที่2เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทำให้แบบน้ำเหลวๆเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่เหลวอ่ะ ปูนจะแข็งตัวเร็วมาก แล้วมันก็จะแบบแห้งแข็งติด ทำให้เราเอาไปหล่อในแม่พิมพ์ไม่ได้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ สักประมาณ 5 นาทีนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ปูนก็จะออกแบบร้อนๆหน่อยนะคะ นิดนึง ถ้าเราทำปูนแบบว่าเหนียวๆใช่ไหมคะ แล้วก็ ถ้าเราทำปูนแบบเหนียวๆ มันจะแข็งเร็วมาก แล้วมันก็จะเอาไปขึ้นรูปทรงไม่ได้นะคะ มันก็จะติดถังติดอะไรไปเลยนะคะ เราต้องทำแบบให้น้ำเหลวๆหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็เอามาเทใส่แม่พิมพ์เลยนะคะ เทไปในร่องแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นน้ำจะเทง่ายนะคะ ก็เทให้เต็มแบบนี้นะคะ อันนี้แม่พิมพ์ก็สั่งในแอป Shopee นะคะ ลองพิมพ์ดู กระถางแปดเหลี่ยม แม่พิมพ์กระถางแปดเหลี่ยมก็จะขึ้นมานะคะ ปูนปลาสเตอร์ก็เหมือนกันนะคะ ก็สั่งมาจาก Shopee เหมือนกันนะคะ ถุงละ25นะคะ ถ้ามีฟองอากาศแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะคะ ข้างบน กระถางของเราจะได้แบบผิวเนียนๆเลยนะคะ แต่ข้างในก็ผิวจะเนียนอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีฟองแค่ข้างบนแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ หลอดนะคะ ไล่ฟองอากาศนะคะ แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ จากนั้นเราก็รอให้ปูนปลาสเตอร์แบบว่า เริ่มแข็งตัวอีกนิดนึงนะคะ แบบว่ายังไม่แข็งมากใช่ไหมคะ เราก็จะมาเจาะก้นกระถางกันนะคะ เจาะรู ตอนนี้ปูนเริ่มแข็งตัวแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเจาะก้นกระถางกันนะคะ โดยใช้ ตะปูนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้ที่แบบพอจะหมุนเข้าไปนะคะ นี่นะคะ หรือเหล็กอะไรเงี้ย ก็เจาะเข้าไปนะคะ ตอนนี้คือปูนยังไม่แข็งมากนะคะ ก็คือเจาะได้อยู่ แต่ปูนก็แบบเป็นทรงแล้วนะคะ เพราะว่าปูนนี้แห้งง่ายมากเลยนะคะ แค่ 20 นาทีก็แบบแข็งตัวแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เจาะแบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะ ยังไม่แกะนะคะ เพราะว่า เรากลัวมันจะพังนะคะ เพราะว่าถึงมันจะแข็งตัวแต่มันก็ยังไม่แห้งสนิทดีนะคะ เราก็จะเอาไว้สัก1คืนนะคะ แล้วค่อย เอามาแกะแม่พิมพ์ออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้กระถางเราก็ แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไว้1คืนนะคะ แต่ก็ยังไม่แห้งมากข้างในนะคะ แล้วก็จะแกะแบบนี้นะคะ โดยดึงข้างๆลงแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงออกง่ายมาก แล้วก็แบบเบาผิวเนียนมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ทำง่าย ทำเสร็จแล้วใครอยากจะ ทาสี หรือตกแต่งอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าทางที่ดีควรเอาไปตากแดดไว้ให้แห้งก่อนนะคะ ค่อยเอามาปลูกใส่ ดินใส่อะไรนะคะ หรือ ค่อยเอามาทาสีนะคะ นี่นะคะ ผิวแบบเนียนละเอียดมากเลยค่ะ แบบไม่มีรูไม่มีอะไรเลยนะคะ ผิวเนียนมาก ก็ทำง่ายมากเลยนะคะ กระถางของเรา ตอนนี้เราก็เอามาใส่ต้นไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำกระถางแบบไหน สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ